วันนี้จะเอาสะตอมาผัดหมูกับกะปินะครับ เป็นเมนูที่นิยมของภาคใต้ พอดีวันนี้ที่ตลาดมีสะตอขายพอดี วัตถุดิบที่ใช้ก็ได้แก่ หมูเนื้อแดงสันคอ ใช้ปริมาณ 1 ถ้วยเล็กๆ จะใช้เป็นเนื้อหมู3ชั้นก็ได้นะครับ สะตอที่แกะเอาแต่เม็ด อันนี้ผมซื้อมา1ถุงเล็กๆ ที่แม่ค้าเขาแยกขายเอาไว้จากตลาดนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าปริมาณจริงๆมันคือเท่าไหร่ กุ้งแชบ๊วย ใส่นิดหน่อยประมาณ 2 ขีดครับ กระเทียมสับ 2-3 หัว กะปิอย่างดี 1 ช้อนพูน พริกขี้หนูสดประมาณ 10 เม็ด บุบพริกให้แตกรอไว้ได้เลยนะครับ เกลือ แล้วก็น้ำตาลครับ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการทำ เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันพอประมาณ พอน้ำมันร้อนก็เอากระเทียมสับลงไปเจียว พอกระเทียมมีกลิ่นหอมเราก็จะใส่กะปิลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอผัดจนมีกลิ่นหอมดีแล้ว ทีนี้ก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัด จากนั้นก็ตามด้วยกุ้ง ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเนื้อจะสุก ขั้นตอนนี้เราอาจจะเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันกะปิไหม้ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ทีนี้พอทุกอย่างสุก ต่อไปก็ให้เราใส่เม็ดสะตอ เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อย การเติมน้ำจะทำให้สะตอสุกง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าความร้อนในน้ำมันจะช่วยได้ ลองชิมรสชาติดูสักครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่โอเคก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ เราจะไม่ผัดให้สะตอสุกมาก เพราะว่าอยากให้เม็ดของมันยังคงกรอบ เวลาที่เรากินมันจะได้รู้สึกอร่อย จากนั้นปิดท้ายด้วยการใส่พริกที่เราบุบลงไป ผัดคลุกเคล้าอีกเล็กน้อย แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ อันนี้จะเห็นว่าเม็ดสะตอของเรายังมีสีเขียวสดอยู่เลยนะครับ เวลากินก็จะยังคงมีความกรอบ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับเมนูสะตอหมูกุ้งผัดกับกะปิของเรา กลิ่นกะปิหอมแล้วก็น่ากินมากครับ ลองไปทำกันดู